ตัวพอดีครับ อืม น้ำจิ้ม สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องคะวันนี้สิพามากินหมึกสายลวกจิ้มเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งทีละ สีงามงามค่ะได้หมักใส่อ่ะสีผสมอาหารค่ะพี่น้องโอ้ยคิดบ่ออก น้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองค่ะพี่น้องตำมือเนาะค่ะแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องค่ะแซ่บคัก อืม กับปลาหมึกเฮาแล้วก็ได้ผักซี่ต้นเดียวเด้อค่ะพี่น้องนี่ ต้นบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ต้นเดียวแล้วเพิ่นแตกง่าออกยังอ่อนๆอยู่เด้อค่ะเนี่ย หอม มาค่ะ แซ่บๆเหมือนกัน มีตัวใหญ่ตัวน้อย บ่ได้อันตัดมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเห็นความงามของหมึกเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา อืมเบิ่งทีละเข้มข้นแห้งมาค่ะ แซ่บๆนำกัน อืม ผักชี แซ่บ อืม ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง หวาน เดี๋ยวบ่หยาบเด้อพี่น้องกรุบกรุบ อืม น้ำจิ้มเลิศมาก แซ่บคัก เฮ็ดเองเนาะพี่น้องมันถืกปากเจ้าของ มันได้รสชาติตามที่ต้องการนะคะ มาค่ะ อืม บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ หน้าเพิ่นปลูกเนาะค่ะพี่น้อง ไปเก็บมากิน พื้นที่บ้านเพิ่นหลายค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นได้เฮ็ดสวนได้ ส่วนเรือนเจ้าของบ่มีพื้นที่ค่ะ แซ่บ ตัวพอดีครับ อืม หวานหวาน ได้ยินแต่เสียงบักกะลิงหมาค่ะพี่น้อง หมาหยอกกันอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ อืม เปรี้ยวหวาน เผ็ดค่ะพี่น้อง ลูกนั้นอ่ะ หมึกสาย บ่ต้องลวกโดนค่ะพี่น้องค่ะคันลวกโดนนี่จะยากเอาพอสะดุ้งนี่ค่ะเพิ่นจะยำง่ายสิกรุบๆเนาะค่ะพี่น้อง อืม หนวดใหญ่แฮง น้ำจิ้ม เริ่มอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง โตใหญ่แฮง เต็มปากเต็มคำ แซ่บแฮง หมกใหญ่ แบ่งออกกินได้จักเท่าใดคำเนาะค่ะตัวหนึ่ง เป็นคนที่กินคำโปมๆบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง กินคำใหญ่ได้แต่ว่าคำโปมๆแบบ เกินความสามารถของเจ้าของอะค่ะกินบ่เป็นค่ะพี่น้องรู้สึกว่ามัน ลำบากในการกินเนาะค่ะ มันกินยากอะค่ะพี่น้อง คำปมๆใหญ่กว่าปากเจ้าของอะเนาะ บ่หลายกินก็กินคำใหญ่ ส่ำเจ้าของกินได้อะค่ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ น้ำจิ้มคือเลิศแห้งค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาในเมนูหมึกสายลวกจิ้มเนาะค่ะพี่น้องกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำเองซีฟู้ดตำมือเนาะค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บเนาะค่ะนั่นแหละค่ะถ้ากินมั่วม่ำก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เกียรติสามารถติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆและเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ